คลิปนี้เดี๋ยวไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับหลังจากที่ลิซ่าได้ปล่อยคลิปการฝึกท่าเต้น Rockstar ด้วยลายเต้นที่คมชัดตามแบบฉบับของลิซ่าเพื่อให้แฟนคลับได้ Rockstar กันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับเราจะไปดูกันว่าชาวต่างชาติจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ผู้นำพากระแสซอฟต์พาวเวอร์ให้น่าสนใจและสามารถเข้าถึงผู้ชมในวงกว้างมากที่สุดในชั่วโมงนี้ก็คงหนีไม่พ้นสองผู้ทรงอิทธิพลต่างวงการอย่างลิซ่าลลิสามโนบาลศิลปินระดับโลกประจำวงการเพลงและบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ วันหัวเรือใหญ่ที่ยกระดับมาตรฐานวงการมวยไทยสู่ระดับโลกทั้งสองคนนะครับต่างทำให้สปอตไลท์จากทั่วโลกหันมาส่องที่ประเทศไทยเป็นจุดเดียวสำหรับบอสชาตรีนะครับผู้ปลุกกระแสซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยสู่เวทีระดับโลกในฐานะหัวเรือใหญ่ของ ONE ที่ดำเนินการจัดการแข่งขันมวยไทยรายการ ONE ลุมพินีเป็นประจำทุกคืนวันศุกร์ถ่ายทอดสดสู่สายตาผู้ชมมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกผ่านเครือข่ายพันธมิตรบริษัทผู้ออกอากาศรายใหญ่ในหลายประเทศทั่วโลกอาทิ Sky Sport ผู้นำการแพร่ภาพสัญญาณรายใหญ่ของยุโรปและ Amazon Prime Video แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งชื่อดังของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นการการันตีว่าคอนเทนต์ของ ONE นั้นเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกนะครับในขณะที่ลิซ่าล่าสุดเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ Rockstar ออกมาซึ่งในเนื้อหาเพลงนอกจากจะมีบางท่อนที่สื่อถึงประเทศไทยแล้วยังได้มีการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในย่านเยาวราชเพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวของไทยสู่สายตาของชาวโลกจนเกิดกระแสมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อยนะครับต่างเดินทางตามมาท่องเที่ยวและถ่ายรูปในย่านเยาวราชอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับและอัปเดตล่าสุดณตอนนี้ Rockstar ของลิซ่าเปิดตัวอันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard Global ได้สำเร็จนะครับข้อมูลจากเพจ The Standard Pop ได้ระบุว่านับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จครั้งใหญ่ของลิซ่าแห่งวง Blackpink ที่เธอพาซิงเกิล Rockstar ขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard พร้อมด้วยอันดับสี่บนชาร์ต Billboard Global สองร้อย ซึ่งด้วยสถิตินี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่าซิงเกิล Rockstar ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามและกลายเป็นผลงานเพลงเดี่ยวชิ้นแรกของเธอที่ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard ด้วยนะครับ Billboard Global เป็นชาร์ตจัดอันดับเพลงจากการนับคะแนนจากยอดขายแล้วก็ยอดสตรีมมิ่งใน สองร้อย พื้นที่ทั่วโลกโดยไม่นับผลคะแนนจากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งสำหรับซิงเกิล Rockstar ของลิซ่าที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาสามารถเปิดตัวอันดับหนึ่งบนชาร์ตนี้ด้วยยอดสตรีมกว่า เก้าสิบสี่จุดสอง ล้านครั้งและมียอดขาย ส สี่หมื่นสี่พัน แผ่น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ นอกจากนี้แล้วสถิตินี้ยังส่งผลให้ลิซ่าเป็นสมาชิกคนที่ สาม ของวง Blackpink ที่สามารถขึ้นสู่อันดับหนึ่งของชาร์ต Billboard Global ได้สำเร็จ หลังจากที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โรเซ่เคยทำไว้กับซิงเกิล On the Ground และเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เจนนี่เคยทำไว้กับซิงเกิล You and Me นะครับล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวันนี้นะครับวันที่ เก้า กรกฎาคม L Lao Official ได้ปล่อยคลิป Lisa Rockstar Dance Practice Video ฝึกท่าเต้น Rockstar ด้วยลายเต้นที่คมชัดตามแบบฉบับของ Lisa เพื่อให้แฟนคลับได้ Rockstar กันทั้งบ้านทั้งเมืองไปพร้อมๆกัน พร้อมทีมแดนเซอร์มืออาชีพนะครับคลิปการฝึกท่าเต้นของ Rockstar ได้ปล่อยออกมาเพียง เจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นณตอนนี้ที่แอดทำคลิปอยู่นะครับมีผู้ชมเกือบหนึ่งล้านหกแสนคนแล้วหลังจากที่ L Lao Official ได้ปล่อยคลิปการฝึกท่าเต้น Rockstar แล้ว ชาวต่างชาติพวกเขาก็ออกมาชื่นชมนะครับว่าลายการเต้นมีความคมชัด ท่าเต้นของลิซ่าคือที่สุด การเคลื่อนไหวทำให้แต่ละส่วนของร่างกายของเธอดูสวยงาม การเคลื่อนไหวแต่ละครั้งจะดำเนินการอย่างชัดเจน บางคนนะครับเขาบอกว่าวิดีโอมันสั้นเกินไป อยากจะได้ยาวๆหน่อย หลายคนก็เข้ามาชื่นชมลิซ่าพร้อมกับทีมงานนักเต้นด้วย เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างไม่ได้นะครับเขาบอกว่าการออกแบบท่าเต้นนี้ไม่เพียงแต่โดดเด่นเท่านั้น แต่ยังประสานกันอีกด้วย ฉันดีใจที่ลิซ่ารักษาคุณภาพท่าเต้นที่เข้มงวดของเธอมันอัศจรรย์ ถัดมาครับเขาบอกว่าลิซ่า Rockstar และแดนเซอร์จากประเทศไทย พวกเขาทำได้ดีมาก ขอให้ยอดเยี่ยมตลอดไป ถัดมาครับเขาบอกว่ามันไม่พอสำหรับฉันมันสั้นเกินไป เราต้องการมากกว่านี้ โดยรวมแล้วเธอก็น่าทึ่งเหมือนเช่นเคย อยากตะโกนบอกทุกคนว่ามันสุดยอดมาก ความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่าลิซ่าพิสูจน์อีกครั้งว่าทำไมเธอถึงเป็นนักเต้นหลักของวงท่าเต้นของเธอนั้นมันเท่มากถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าลิซ่าไม่ได้เป็นเพียงไอดอลเธอยังเป็นเด็กผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความฝัน ความทุ่มเท ความฉลาดและความหลงไหล เธอเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคน ความคิดเห็นถัดมาครับเขาบอกว่าใครจะสนับสนุนลิซ่าตลอดไปยกมือขึ้น ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับมีคนเข้ามากดไลค์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับต่อกันที่เม้นต์ต่อมาบอกว่าลิซ่าเป็นนักเต้นที่เก่งที่สุดในโลก และตอนนี้เธอทำให้โลกตะลึงไปกับ Rockstar ถัดมาครับ Rockstar สะกดแฟนๆทั่วโลกให้ตื่นตาตื่นใจ ความคิดเห็นคนถัดมาบอกว่า ในขณะนี้ลิซ่าอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อแสดงที่ วี เอ็ม เอ เราต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการ ถ้าเธอจะเข้าร่วมจริงๆ นอกจากนี้แฟนๆของเธอบางคนยังกล่าวอีกว่าวิดีโอการซ้อมเต้นอาจถูกตัดให้สั้นลง เนื่องจากเวอร์ชั่นเต็มจะถูกนำเสนอใน วี เอ็ม เอ แต่นี่เป็นเพียงข่าวลือ หวังว่ามันจะเป็นเรื่องจริง คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าสมาชิก Blackpink เก่งทุกคนลิซ่าโดดเด่นมากชอบท่าเต้นเร็วแรปเร็วเสียงดีเก่งรอบด้านจริงๆลิซ่าคือราชินีส่วนคนต่อมาเขาก็บอกว่ามันสั้นเกินไปแต่ฉันคิดว่ายังมีอะไรมากกว่านี้ในการแสดงสดคอมเมนต์ต่อมาครับสำหรับการตอบสนองอย่างรวดเร็วและฉันสนับสนุนเธอมันสั้นเกินไปแต่ฉันก็ละสายตาจากเธอไม่ได้ ต่อมาครับไม่น่าแปลกใจเลยกับสมาชิก Blackpink ทุกคนลิซ่ายอดเยี่ยมจริงๆการเต้นของเธอรวดเร็วแรปเปอร์นักร้องราชินีลิซ่ามีเสน่ห์จริงๆความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่าท่าเต้นของลิซ่าคือที่สุดการเคลื่อนไหวทำให้แต่ละส่วนของร่างกายของเธอสวยงามการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งจะเป็นไปอย่างชัดเจนฉันซาบซึ้งกับท่าเต้นของลิซ่ามากถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่านักร้องนักดนตรีนักเต้นแรปเปอร์นักแต่งเพลงราชินีลิซ่าไม่เคยทำให้ผิดหวัง คนถัดมาครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าแม้ในทางปฏิบัติก็ไร้ที่ติลิซ่าอาจกลายเป็นศิลปินหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม คนถัดมาครับคนนี้บอกว่าฉันไม่คิดว่าผู้คนจะไม่เข้าใจความเรียบง่ายของวิดีโอนี้ว่ามันมีความยืดหยุ่นเพียงใดลิซ่ามากับสาวๆของเธอโดยสวมแค่หมวกเบสบอลและเสิร์ฟความสุดยอดให้กับพวกเราทุกคนฉันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเธอแต่ฉันก็ภูมิใจมากและฉันได้แต่จินตนาการว่าประเทศไทยจะมีความภาคภูมิใจ เคป๊อป รู้สึกภาคภูมิใจและน้องสาว Blackpink ของเธอก็ภูมิใจลิซ่าเป็นซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ของโลกและเราทุกคนรักเธอเช่นเดียวกับผู้ที่รักวัฒนธรรมทางดนตรีมากกว่าหนึ่งวัฒนธรรมคอมเมนต์ต่อมาครับลิซ่าเป็นศิลปินที่มีความสามารถมากที่สุดลองจินตนาการถึงการปล่อยเพลงที่มีเสียงร้องที่ไพเราะและเร็วและตอนนี้ทักษะการเต้นที่ไม่ย่อท้อไม่มีใครทำแบบเธอได้ คนต่อมาครับบอกว่ารักษาความหลากหลายของนักเต้นที่ลิซ่าเพิ่มในการฝึกซ้อมเต้นของเธอโดยผสมผสานความงามและความสามารถอันเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาต่อมาครับเขาเป็นนักเต้นเขาเป็นแรปเปอร์ที่เก่งมากและเสียงของเขาก็บริสุทธิ์มากเขาเป็นราชินีจริงๆคนต่อมาเขาบอกว่าทำไมคุณถึงตัดส่วนที่ดีที่สุดในการซ้อมเต้นออกความคิดเห็นต่อมาครับฉันหมกมุ่นอยู่กับวิดีโอซ้อมเต้นทั้งหมดตั้งแต่เสื้อผ้าไปจนถึงการจัดแสงจนถึงการประสานกันของลิซ่ากับนักเต้นรวมถึงท่าเต้นและความไหลลื่นในการเคลื่อนไหวของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาครับสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับการกลับมาครั้งนี้คือเสียงที่แตกต่างออกไปและไม่ใช่แค่การบอกว่าลิซ่าฟังดูแตกต่างออกไปแต่คุณภาพโดยรวมของเพลงก็ไม่ใช่แบบ เคป๊อป อีกต่อไปเธอกำลังมุ่งหน้าไปสู่ทิศทางที่เหมาะสมกับเธอและค้นหาสไตล์ของตัวเอง เอ็ม วี ให้ทุกอย่างและฉันก็ชอบมันไม่สามารถหยุดดูได้ฉันจะพยายามเรียนรู้ท่าเต้นและซ้อมท่าเต้นนี้ตลอดฤดูร้อนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในนักเต้นที่เก่งที่สุดใน เคป๊อป โดยนักออกแบบท่าเต้นชื่อดังดูสิว่าเธอเคลื่อนไหวยังไงเฉียบคมแต่นุ่มนวลมีรายละเอียดโดยเฉพาะท่าเต้นของเธอ และคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกว่าดูทีมนักเต้นสิลิซ่าให้โอกาสกับทุกเชื้อชาติจริงๆ เธอไม่เคยใจแคบเหมือนศิลปินคนอื่นๆ และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวของลิซ่า Rockstar ถ้าข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าใช้โปรแกรม Google Translate ในการแปลนะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกัน ดูจบแล้วก็อย่าลืมค่ามาม่าค่าปลากระป๋องให้กับแอดมินด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ